สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ปิดเทอมแล้วทำอะไรดี จะเป็นยังไงแล้วไปชมกันเลยค่ะ Let's go ง่วงมากเลยอ่ะ อยากนอนอยู่ที่บ้านอ่ะ ตื่นแต่ก็ได้ ออกไปข้างนอกดีกว่า แม่ก็ไปทำงานตั้งแต่ตีสี่ให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวอีกละ แต่มันเป็นเรื่องปกติ ทำไมออกไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อฉันยืนบนกระจกได้ทุกคน อากาศไม่ค่อยดีเลย อยากออกไปนอนโรงแรม แต่แม่ก็ไม่ให้นอน อย่างนี้เนี่ยก็อยากไปเฮ้ยอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ อยากไปอ่ะ จะไปอ้อนแม่ก็ไม่ให้ เฮ้ยเวรกรรมของอะไรของฉันอีกแล้วเนี่ย ออกไปพิสูจน์ข้างนอกดิว่าอากาศจะเป็นยังไง เลือลมเหมือนเดิมเลย ปิดเทอมแล้วก็น่าเบื่อ พอปิดก็อยากเปิด พอเปิดก็อยากปิด พอปิดปิดก็อยากเปิดเปิด พอเปิดเปิดก็อยากปิดปิดอ่ะ หายเหนื่อย เพื่อนข้างบ้านอะไรเขาก็ไปเที่ยวกันหมดแล้ว เหลือแต่เราต้องปกติอะจะต้องเที่ยวโรงแรมปกติปกติ แต่วันนี้โรงแรมเขาอัปเดตใหม่เราก็อยากไปบ้างอะเนาะ โหยบ้าน บ้านก็ปิดหมดแล้วเนี่ยกะว่าจะลงมาชวนเพื่อนสักหน่อย เขาไปกรุงเทพกันหมดแล้ว ส่วนเราก็อยู่บ้านนอกเหมือนเดิมเลยเฮ้ยเราเนี่ยมันเบื่อจริงๆเลย ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้ว ต้องอยู่คนเดียวทุกวันจริงดีไม่นะ เฮ้ยฉันเหนื่อยกับชีวิตจริงๆเหรอ เมื่อแต่ชมวิวอะ อืมแต่ก็อากาศก็ดีจริงแหละ ลงอาบน้ำแช่ดีกว่า เฮ้ยจะต้องมีห่วงยางด้วยสิ เฮ้ย เปียกหมดแล้ว ไปเอาก่อนนะ โหยเอาห่วงยางลงมาเสร็จแล้ว กว่าจะหาเจอ ไปชั่วโมงนุ่น ในที่สุดก็จะได้เล่นน้ำสักที อุ้ยลอยตุ้มแป่งตุ้มแป่งอยู่ในสระน้ำอุ้ยเย็นฉ่ำมากเลยอ่ะอ้าเย็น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  เย็นเย็น เย็นที่สุด อากาศดีมากเลยอะ ตรงนั้นมันจะลึก จริงที่แม่บอกหรือเปล่านะ อยากขึ้นไปอาบตรงเนี้ย แต่ขึ้นไม่ได้ <gasps> ขึ้นได้แล้ว โอ้ยข้ามสะพาน ว่ายน้ำข้ามสะพาน โอ้ยอากาศดีมากเลย โหตรงนี้ยิ่งกว้างใหญ่โหยปกติไม่เคยลงมาเล่นเลย และทีนี้ก็ฝนตก แล้วก็เลยมีน้ำเล่นทุกวันเลย โอ้ยดีใจอะ น้ำใสสะอาดด้วย อะไรมันจะดีขนาดนั้นนะ เฮ้ย สูงอีกนิดหน่อยละ จะโดนอันนั้นแล้วนะ <gasps> เย็นสบายมากเลยอะ หยุดเล่นแล้วก็กลับบ้านดีกว่า อันนี้เราไม่ได้เรียกว่าอาบน้ำละ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้สิ เฮ้ย ช่วยด้วยฮะ ขึ้นได้แล้ว เอาห่วงยางไปเก็บดีกว่า เฮ้ย โอ้ย เอาห่วงยางไว้นั่นแหละ เราก็ไปดีกว่า เบื่อจริงๆเลย เหนื่อยจริงเลยชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฉันอยากอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่มาอยู่ในครอบครัวทุกวันแบบเนี้ย